จ้าพี่น้องตอนนี้ก็มีประเด็นดราม่านะคะ เรื่องการจิ้นของบอสบิ๊กกับน้องเบสเด้อเพราะว่าอะไรเพจแม่นิกกี้ขยี้ข่าวนะเพิ่นก็โพสต์รัวๆค่ะ เพิ่นบอกว่าพักจิ้นบิ๊กเบสเถอะสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันอีกคน อยู่สังคมดารา ส่วนลูกชายอยู่สังคมวงการหมอลำอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเหมือนน้องเบสเว้าถึงเรื่องสังคมดาราอหย่างสินะพี่น้อง ความรู้สึกเหมือนด้อยค่าบอสบิ๊กสินะด้อมบีบียุบไปเถอะเป็นเพื่อนพอนะ แม่นิกกี้เพิ่นโพสต์จังซี่ค่ะ บัดนี้แฟนคลับก็แห่คอมเมนต์สนั่นเลยค่ะ บางคนก็มองว่าประโยคสังคมดารานั้นแรงไปไหมจังซี่นะในขณะเดียวกันด้อมบีบีก็ยังเชียร์สองคนนี้อย่างสุดใจนะคะ ทีนี้ อ่ะเสร็จแล้วทีนี้นี่ บางคนก็จะรู้สึกไปอีกอย่างอื่นคือ แต่ละคนแต่ละคนมันก็มี FC ของต่างฝ่ายนี่สินะพี่น้อง ฝั่งบอสบิ๊กก็มี FC ของบอสบิ๊กฝั่งน้องเบสก็มี FC ของน้องเบสสินะแล้ว FC นี่เขาก็ต่างเป็นห่วง เป็นห่วงดาราของเขาเป็นห่วงไอดอลของเขาสินะพี่น้องนะค่ะ เสร็จแล้วที่นี่นะคะ แล้วมันก็จะมีเพจอีกตามมานะพี่น้องเพจอวตารนะ เพิ่นก็จะเว้าอีกว่าจังสั้นจังซี่นั่นเนาะค่ะพี่น้อง ว่าเป็นจังสั้นจังซี่ FC ก็โอ้ยไปคอมเมนต์รัวๆเลยค่ะ ต่างคนก็ต่างความคิดเห็นเนาะเพราะว่า ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็โพสต์อยู่เด้พี่น้องว่า ปีใหม่นี้เพิ่นก็จะรับเทศกาลบีบีรับ300แบรนด์ค่าจ้างก็แบบบ่ถึงแสนจังซี่นะพี่น้อง เพิ่นก็บอกจั่งซี้แต่จั่งใดก็รอฟังเบิ่งเด้อว่าจะงานจะเข้าเพิ่นรัวๆบ่นะจ๊ะแล้วก็มีคนเอาไปแขวนด้วยนะ เพจไอ้อวตารนะ เออ ก็ประมาณนี้จะจิ้นต่อหรือพอแค่นี้ แต่เดี๋ยวยังไงก็รอดูต่อไปนะคะว่าฝ่ายชายจะเป็นยังไงเนาะเสร็จแล้วทีนี้มันจะมีช่องข่าวได้เพิ่นก็เอาไปออกเรื่องว่า อ๋อ เรื่องว่าเขาดาวหั่นนะ เข้าดาวน่ะสิไปเข้าดาวกับไผจั่งซี้นะ ผู้ชายก็ชวนไปเข้าดาวอยู่ซี้นะอ๋อ แบบ คือเป็นผู้หญิง น้องเบสก็บอกว่าเป็นผู้หญิงต้องให้ผู้ชายชวน เรื่องการไปเขาดาวหั่นนะ ถ้าผู้ใดชวนเพิ่นก็จะไปกับผู้นั้นแหละพี่น้อง แต่ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดสิชวนก่อนชวนหลังเด้อจ้ะ ถ้าชวนทั้งสองคนก็ขึ้นอยู่กับผู้หญิงเด้อจ้ะว่าผู้หญิงนี่จะไปเข้าดาวกับไผจังซี้นะพี่น้อง แต่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็งานหลายค่ะ บ่รู้ว่าปีใหม่นี่เพิ่นสิได้ไปออกคอนเสิร์ต ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ไสหรือเปล่าจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่นไปแสดงหมอลำอยู่ไสนี่ เพิ่นก็สามารถเอาน้องเบสไปได้นำเด้อพี่น้องเด้อ ไปแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็เคาท์ดาวน์ไปนำในโตจั่งซี้นะ แต่แล้วแต่ว่าเพิ่นสิตกลงกัน เพิ่นสิชวนกันว่าจั่งใดจั่งซี้นะเนาะพี่น้อง แต่จั่งใดก็รอฟังเบิ่งเด้อค่ะว่าปีใหม่เพิ่นจะไปเคาท์ดาวน์กับผู้ใดอย่างแท้จริงนะคะ เดี๋ยวเพจข่าวเพจอิหยังเขาก็เอามาออกเองนะคะพี่น้อง คือนะพวกเสือกพวกเผือกคือจั่งเฮานี่กะแค่รอฟังเบิ่งแค่นั้นล่ะค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณ FC มากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอที่เพจ MADAM เจี๊ยบเด้อ ตอนนี้ก็ขอเวลาไปเสือกเรื่องชาวบ้านก่อนนะคะ เสือกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น เสือกอยู่ตลอดทั้งคืนนะคะทุกคน ยามมื้อคืนก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนเด้อพี่น้องเด้อ เปิดเบิ่งเพจผู้นั้นเพจผู้นี้อยู่จ้า เสือกจนคุ้มตาดำนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขนะคะ